สวัสดีครับทุกคน กลับมาพบกับผมอีกแล้วเนาะกับคลิปเล่าเรื่องนะครับ พอดีว่าช่วง 2-3 วันที่ผ่านมานี้นะครับ เริ่มมีสื่อหลายๆสำนักนะครับ ที่กำลังให้ข่าวเกี่ยวกับแคมเปญนะครับ เราชนะ แคมเปญเราชนะตรงนี้เป็นแคมเปญที่นะครับออกมาช่วยเหลือ ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 รอบที่ 2 โดยที่ รายละเอียดนะครับ อาจจะยังไม่ชัดเจน เพราะว่าเป็นแคมเปญที่เพิ่งอยู่ระหว่างการเสนอเข้ามติครม.น่าจะวันที่ 19 มกราคมนี้ โดยที่วันนี้ครับวันที่ 13 มกราคม ผมก็ พยายามที่จะรวบรวมข้อมูลเท่าที่ได้มานะครับ เอามาเล่าให้เพื่อนๆฟัง เพราะเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนน่าจะให้ความสนใจกับข่าวนี้เป็นอย่างดี รวมถึงอาจจะอยู่ในกลุ่มที่ได้รับสิทธิ์ตรงนี้ด้วยนะครับ ณ วันนี้เท่าที่ผมเข้าไปดูข้อมูลนะครับ แคมเปญเราชนะตรงนี้นะครับ จะเป็นแคมเปญที่ทำขึ้นมาเพื่อเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 รอบที่ 2 โดยนะครับ ผู้ที่มีสิทธิ์นะครับ ได้รับข้อมูลไม่ใช่ได้รับข้อมูลขอโทษครับ ผู้ที่ได้สิทธิ์นะครับ ได้รับนะครับ มาตรการเยียวยาครั้งนี้นะครับ จะมีทั้งหมด 2 กลุ่มใหญ่ๆ นั่นก็คือกลุ่มที่เป็นเกษตรกร 2 ก็คือกลุ่มที่เป็นอาชีพอิสระทั้งหลายนะครับ โดยที่ประโยชน์ของแคมเปญตรงนี้นะครับ แบ่งเป็น 2 เรื่องหลักๆด้วยกันนะทุกคน ก็คือ 1 การเยียวยานะครับ ด้วยเงินนะครับ โดยการเยียวยาจะให้เงินอยู่ที่ 7,000 บาท โดยจะแบ่งจ่ายเป็น 2 รอบ รอบละ 3,500 บาท อีก มาตรการเยียวยาหนึ่งก็คือจะเป็นการให้นะครับกู้เงินด้วยอัตราดอกเบี้ยที่ถูกเป็นพิเศษนะครับ น่าจะอยู่ที่ประมาณ 0.1 ถึง 0.5% ต่อเดือนนะครับ ทั้งนั้นแล้วต่อไปถามว่า จะได้รับเงินยังไงแล้วต้องทำยังไงบ้างนะครับ เริ่มตั้งแต่นะครับ ถ้าแคมเปญตรงนี้ผ่านการอนุมัตินะครับ การลงทะเบียนนะครับ จะเกิดขึ้นที่เว็บไซต์ www.raochana.com ที่ขึ้นอยู่ข้างล่างตรงนี้นะทุกคน แต่ตอนนี้ถ้าทุกคนเข้าจะเข้าไม่ได้ เพราะเขายังไม่ได้เปิดแพลตฟอร์มตรงนี้ให้ใช้งานนะ เดี๋ยวรอ การประกาศอีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยนะครับ ผ่านกระบวนการตรวจสอบต่างๆ ผู้ที่ได้รับสิทธิ์นะครับ จะสามารถเบิกจ่ายเงินได้ 2 ช่องทางด้วยกัน โดยที่นะครับ ผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ก็สามารถนะครับนำไปเบิกจ่ายผ่านทางนั้นได้ 2 ก็คือผู้ที่มีแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับ ก็สามารถรับเงินเยียวยาจากทางนั้นได้เหมือนกัน นี่คือ 2 ช่องทางนะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าเขาจะเปิดให้ลงทะเบียนเมื่อไหร่ อย่างที่บอกไปตั้งต้นเนาะว่า ตัวโครงการนี้ครับยังอยู่ในช่วงของการเข้ามติครม.อยู่แต่คาดว่าจะน่าจะผ่านโดยที่หลังจากที่ผ่านมติครม.เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคาดว่าไวที่สุดนะครับที่จะมีการเปิดแคมเปญตรงนี้ให้ ผู้ที่ได้รับผลกระทบเข้าไปลงทะเบียนน่าจะอยู่ที่วีคที่ 3 ของเดือนมกราคมนี้นะทุกคน รีบติดตามให้ดีๆนะครับหรืออย่างช้าสุดนะครับน่าจะเป็นวีคที่ 4 หรือไม่ก็ต้นเดือนกุมภาพันธ์ จากนั้นนะครับ มาตรการจะเริ่มทยอยจ่ายนะครับเงินเยียวยาหลังจากที่มีการลงทะเบียนไปแล้วนะครับแล้วก็อนุมัติไปแล้วประมาณ 1 สัปดาห์นะทุกคนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้ามีข้อมูลอัปเดตยังไงเดี๋ยวอาจจะมีแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งเนาะแต่ทีนี้คือเป็นข้อมูลคร่าวๆยังไม่มีรายละเอียดหรือว่าไทม์ไลน์ที่ชัดเจนออกมา ก็เอามาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ฟังก่อนนะครับเผื่อว่าเพื่อนๆนะครับชอบนะครับคลิปไหนหรือชอบยังไงสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปข้างล่างได้เลยแล้วก็รบกวนนะครับเพื่อนๆฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะสำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบาย